นิทานเรื่องเจ้าหมูและผองเพื่อน เนื้อเรื่อง ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ มีหมูตัวน้อยชื่อ เจ้าหมูฟู อาศัยอยู่กับผองเพื่อนสัตว์น้อยใหญ่ ทุกๆวัน เจ้าหมูฟูชอบออกไปเล่นกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นกระต่าย กระรอก หรือนกน้อย พวกเขามักจะออกวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าอย่างสนุกสนาน วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเล่นกันอยู่ เจ้าหมูฟูเกิดล้มลงและเริ่มร้องไห้ ผองเพื่อนรีบวิ่งมาหามันอย่างรวดเร็ว กระต่ายบอกว่า ไม่เป็นไรนะ เจ้าหมูฟู เดี๋ยวก็หายเจ็บแล้ว นกน้อยก็ปลอบว่า มาๆ ฉันจะร้องเพลงให้เธอฟังเองนะ จะได้หายเจ็บไวๆ กระรอกเอ่ยว่า เดี๋ยวฉันจะพาไปหาแอปเปิ้ลหวานๆ มาให้เธอกินนะ เจ้าหมูฟูจะได้อารมณ์ดี หลังจากที่เจ้าหมูฟูได้รับการปลอบใจจากเพื่อนๆ มันก็รู้สึกดีขึ้นและยิ้มออกมาอีกครั้ง เจ้าหมูฟูขอบคุณเพื่อนๆ ที่ช่วยเหลือมันและสัญญาว่าจะเล่นกันอย่างระมัดระวังมากขึ้น ข้อคิด การมีเพื่อนที่ดี คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจทำให้เราผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้